เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota อัลติส ปี สองพันหนึ่ง เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับบอดี้สวย ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆรูน็อตยังกลมไม่มีรอยชนหนักนะครับสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบ สวยเดิมโรงงานเลยครับรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับน็อตไม่ขยับ ไม่เคยถอดออกไปซ่อมสีก็คือไม่มีโดนชนนั่นเอง ภายในสมบูรณ์ เบาะหนังฟูๆเกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรูพร้อมใช้หน้าหลังเดิมๆบอดี้ดี คุ้มๆนะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนั่นเองรถบ้านครับรถบ้านแท้ๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย บอดี้เดิมบางโรงงานเลยครับคันหน้าคันหลังเดิมๆไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้ไม่เคยแก๊ส เครื่องเสียงก็ยังเดิมโรงงานภาษีเต็ม เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ติดต่อเจ้าของได้เลยไปดูไปทดลองขับกันก่อน คันนี้อยู่หลังโรงพยาบาลมกาลักษ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ